อุ้ย เกือบเหยียบ โอ้ ดอก อุ้ย ก็ได้ดอกประมาณนี้พี่น้อง โอ้ พอได้อยู่พี่น้อง ดอกเฒ่า เห็ดยูคาก็ออกห่างๆพี่น้อง อุ้ย เกือบเหยียบ อย่างสวยงามเลย โอ้ย พี่น้อง อย่างสวยงามเลยแม่ เหลือเป็นบ่มาเบิ่ง คิดว่าสิหลงเหลือมื้อนั้นมีแต่ดอกเฒ่าๆ นี่อย่างสวยงาม หม่องนี้ออกดีดีเห็ด มายามใดได้ยามนั้น โอ้ย พี่น้อง บ่เฒ่าแต่ว่าก็บ่เป็นตากิน ดำ โอ้ย พี่ก็เฒ่าเบิด อย่างดอกใหญ่ โอ้ย พี่น้อง บ่แก่แต่ว่าก็บ่เป็นเอา มันขาวๆอยู่แต่ว่าบ่เป็นเอา งามทั้งหลัง เอาไปลวกกะดำพี่น้อง พี่น้อง เห็ดยูคากำลังออก มีลุ้น มีลุ้น มื้อหน้า ออกนำคูนาพี่น้อง ออกเลาะนำทางใต้ๆ แต่ว่าทางเทิงทางสันโนนพี้สิบ่ทันได้ออก เพราะว่าเพิ่นก็ยังแห้งอยู่ หม่องใดซุ่มก่อนก็ออกก่อนพี่น้อง ยายมาเก็บกะ เก็บแต่นำริม ริมไฮ่นาพี้ล่ะ ทางใต้ๆพี้ล่ะ ปาดพี่น้องพุ้นน่ะ กำลังออก กำลังออก กำลังเห็นเป็นน้อยๆอยู่ ออกนำริม นำตีน อันตีนคูนี่พี่น้อง โอ้ ขาอย่างยาวเลย แซ่บพี่น้อง ได้ดอกจังซี่นี่ โอ้ แซ่บคักนี่ ตัดออกหลายๆแล้วยังได้ขูดออกอีกอยู่พี่น้อง มีแต่ขี้ดิน โอ้ ดอก โอ้ย ก็ได้ดอกประมาณนี้พี่น้อง เวลาตัดตีนนี่ บางคนก็สิตัดแบบนี้ แต่ว่ายายสิตัดแบบนี้พี่น้อง หาลางเทื่อยายก็ขูดเอาอยู่ ก็ขูดได้ก็ขูดอยู่ ส่วนมากถ้าเป็นดอกน้อยๆ ถ้าขี้ดินหลายๆ ยายก็สิบ่ขูด สิขูดแต่ดอกใหญ่ๆ ประมาณนี้พี่น้อง ดอกบางหันนี่ยายก็สิตัดเอาเลย ยังได้ขูดอีกอยู่ นี่ได้ขี้ดินเพราะว่าฝนตกใส่ ถ้าฝนบ่ตกใส่ ถ้าตีนมันดำยายก็ตัดออกได้หลายคือกันพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีหม่องกิน คาดว่าคือสิได้อยู่ มันขาวๆอยู่พี่น้อง ก็จังสิ โอ้ พอได้อยู่พี่น้อง เกือบเท่า หลังจากที่เก็บนำคูพี่น้อง ได้เห็ดบ่พอครึ่งกะต่า กับเห็ดปวกอยู่ทางใต้ก็สิได้จักป่นหน่อยนึงนี่ล่ะ แล้วก็มาหาเบิ่งหม่องเก่านี่ล่ะพี่น้อง หม่องเก่าที่เคยมาหา เลาะคูนาคือเก่า เลาะคูนาแล้วก็หม่องไร่กว่าๆนี่ล่ะ หม่องยายปลูกไว้ 5-6 ปีแล้วล่ะพี่น้อง มาเบิ่ง แต่เทื่อมีหลงเหลืออยู่แด่ เทื่อดอกน้อย มื้อนั้นเหลืออยู่กะเทื่อมีพอได้เก็บ พอได้เติมกันจักหน่อย พอได้เต็มกะต่า มื้อนี้ฮ้อนพี่น้อง แดดออก หลังจากที่ฝนตกรินไป 3 มื้อ 4 มื้อพุ้นละ 4 มื้อ 5 มื้อพุ้นละพี่น้อง ฝนตกรินตลอด เพิ่งสิมีฝนตกรินบ้านยาย อันนี้ก็ถ้าลุ้นเบิ่งเห็ด ลางหม่องยายก็เริ่มเห็นเห็ดดอกน้อยๆหลายอยู่ ถ้าเริ่มเบิ่งเห็ด ถ้าดินแห้งแล้วเห็ดก็สิออก มาลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้อง โอ้ย เน่าเบิดพี่น้อง เน่าตั้งหลาย เมื่อวานนี้ยายบ่ได้มาเบิ่ง ก็คิดว่าเบิดแล้วล่ะ มื้อนี้มาเบิ่งผัดเฒ่า เห็นดอกเฒ่า โอ้ย ดอกนี้พี่น้อง อย่างงามเลย ดอกน้อยๆ บ่ทันได้พอเอา โอ้ พี่น้อง อย่างสวยงามเลยพุ้นน่ะ อย่างสวยงาม นี่มันสิบ่ออกอีก ยังมีอยู่พี่น้อง โอ้ย ออกอยู่กลางแดดคักแน่ ถึงคันนา โอ้ สองดอกนี่ได้บ่ โอ้ย บ่ได้พี่น้องพุ้นน่ะ ทางเทิงยังดีอยู่ แต่ว่าทางใต้เบิ่งบ่ได้ ดอกนี้บัดนี้ ดอกนี้ได้อยู่ ขาวดีอยู่ พี่น้อง นี่ยายพามาเก็บเห็ดผึ้งขมพี่น้องนะ ได้ส่ำนี้ละ ได้ครึ่งกะต่า ดอกบานเฒ่าเบิดพี่น้อง บ่ได้มามื้อเดียว มาเล็มออกได้เท่านี้ นี่คือจังสิได้เท่านี้ละพี่น้อง ขอจบคลิปเท่านี้เด้อ ฝากคือเก่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายนำแน่ เป็นให้กำลังใจให้ยายเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้เบิ่งพี่น้อง ตัดขาออกหลายๆให้เบิ่ง เพราะว่าบ่ตัดก็บ่ได้พุ้นน่ะ ขาดำปื้อ นี่มาสอออกอีกอยู่ เข้าบ้านก่อนมันพี่น้อง